ดูคู่นี้นะครับ ระหว่างทีม
เยินพับเสือเลยเยิน
เหยินร้อยสามสองนะครับ
ของของ
อ่ามากับรวมเพื่อนปูซิตี้นะครับ
นั่นแหละเรียบร้อย
เจอกับทีมอุ้มลงทาน เจอกับ รวมกับทีมกับกล้องซิตี้นะฮะนี่อุ้มเปิดมาครับ
เอออย่างนี้ลงง่ายป่าลงง่าย
ถอดเสื้อนะครับท้าทั่วประเทศนะครับเนี่ยถอดเสื้อบอกว่าใครที่จะเดิมพันกับเขามาเลยนะฮะเนี่ย อุ้มลงทานนะครับ
เดี๋ยวมาแล้วเว้ยเอาเราวัดกันแล้วครับตอนนี้ครับ
เดี๋ยวมาดูครับอันนี้น้องชายของคุณอุ้มนะอุ้มเออน้องชายของคุณหนุ่มบุรีรัมย์นะครับ เปิดไปโอ้เสิร์ฟฟรีตายนะครับ
โอ้โหย เอาเยิน ไม่รับเอาลิ้นเลียวก็ได้
เรียบร้อยครับลูกนี้ เสิร์ฟดีครับ เสิร์ฟดีครับเสิร์ฟไปอ้าวหลงอีกครับลูกนี้
เฮ้ยเอาลง เอาให้ทำไปเล่นไปเล่นนะเออทำไปเล่นอย่างนี้ทำไปเล่น
เมื่อกี้นะครับ ก็ คู่นี้นะครับ ไปกลับนะครับ ก็เหมือนกันครับ เหมือนเดิมนะ สองพัน นะ ติดปลายนวมกันสองพันนะฮะ
เปิดไม่ได้อย่างนี้เปิดไม่ได้แล้วเสือ เพียงแต่มันจะคุม
สนามนี้อยู่ที่ลาดพร้าวร้อยสามสิบนะครับ เขาเรียกว่าสนามดงไฟฟ้านะครับเอาเรามาดูครับ
เท่าไหร่แต้ม บอกบอก
อุ้มลงฐานเสิร์ฟ เสิร์ฟไปแล้วครับโอ้ลูกนี้ออก
ออกแน่มึง เตะไม่ถูกเหี้ยคนนั้นแข้งปิวเลยจัด
ยังไม่ได้เหงื่อนะครับ ยังไม่ได้เหงื่อ นี่ไม่ได้ลงนะครับ อันนี้ใช้หัวนะครับเนี่ย
ไม่โดน
โอ้ยดังฟัดเลยอะ ไม่โดนไม่โดนเราก็บอกแล้วไม่โดน ไม่โดน
ก็ถามตัวเขาดูเราไม่รู้หรอกเราเราเอา
เก็บไกลฮะ คู่นี้นะครับ เสียงเงียบๆนะครับไม่
ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดนไปอ่ะ เฮ้ยใช่เหรอ
เอาละครับเย็นร้อยสามสองเสิร์ฟมาครับ
นี่เก่งดีมาก
เก็บได้อ้าวเรียบร้อยครับลูกนี้
เฮ้ยเฮ้ยเก่งกูว่าแล้ว เอาเมอร์เสิร์ฟไปว่ากัดฟันเนี่ย
สี่หกยังไม่นับ
เมอร์เสิร์ฟยี่สิบแล้ว
เสิร์ฟกันไปครับฝั่งนู้นนะครับเขาเล่นจริงจังนะครับนะชุดดำนะครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ทำไม่ได้หรอกแต้มแล้วแต้มแล้ว
เดี๋ยวดูหัวดีฝั่งนู้น
ไม่ต้องกลัวเพราะนะ
เรียบร้อยครับติดเน็ตทำเองนะครับ
ไม่ฝานไปก็ได้ตรงเนี้ย เนี่ยไปก่อน มันระแวงแล้ว
เห็นเสิร์ฟครับเสิร์ฟมาครับแหม่ป๊อกสวย
ไปไม่ต้องยารุ่นเออ
กล้องตั้งไปครับลูกนี้ โอ้ปาดเรียบร้อยครับ
บอกผี
ลงลงฝั่งนี้นี่
โอ้ยไม่ข้ามเลย
อะไรวะ เดี๋ยวมี replay ด้วยนะ <laughs> กูตายอยู่
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่
replay นะ
โอ้ยออกเยอะออกเยอะ
ออกครับลูกนี้ replay ได้ครับ เรามี เราถ่ายอยู่นะ เดี๋ยวครับลูกนี้ เสิร์ฟไปเสิร์ฟปีตายนะครับคู่นี้เสิร์ฟปีตายโอ้โอ้ปาดมาครับเรียบร้อย
ออกอีกครับ
บล็อกดีนะ
ออกไม่เหรอ
ออกเยอะโอ้โหออกเป็นคืบเลย
มุมของตัวเองก็มี
เอามาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
เสิร์ฟอุ้มเสิร์ฟครับเสิร์ฟกันไปโอ้
บอกแล้วไอ้อุ้มไอ้อุ้มมันพึดอ่ะ
ลูกนี้ปูซิตี้ครับเปิด เปิดเสียนะครับ
เดี๋ยว
<coughs> นี่ครับ
ดึงราคาดึงราคา
ตัวนี้ตอนเด็กๆเนี่ยโอ้โหท้าเดินสายเดินพันนี่น้องของคุณอุ้มน้องของคุณหนุ่มบุรีรัมย์นะครับอุ้มนะฮะ
เอามาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟแล้ว ไม่มีใครของขึ้นเลยเหรอ
นี่อุ้มลงฐานเอามาละอ้าวครับออก
มาเสิร์ฟ
คู่นี้นะครับ ราคาเงียบนะครับ คู่นี้ ราคาเงียบอยู่นะฮะ
เอ้ย
ตั้งมาครับ
แต้มนะแต้มนะ
มงแม่นี่ครับกองเชียร์ฝั่งนี้เยอะเลยนะฮะนี่เห็นไหมให้ดูบรรยากาศครับ
ไปแล้วครับตอนนี้ อาเมอร์เซิร์ฟ
ให้ดูบรรยากาศนะครับนี่ มาจากทุกสารทิศแล้วครับ
เดี๋ยวแต่ลอง
เสิร์ฟไปครับ
หยอดแล้วนะหยอดนะนะ
นี่ลูกนี้โอ้แตกครับ
เฮ้ยโดนรถแล้วรถไปด้วยนะหาไปลอยเลย โอ้แท็กซี่ไม่มีเงินส่งแล้วแต่เมื่อคืนมาแล้ว
ลูกนี้แตกครับเอาละครับ สั่ง ป่าเล็กเสิร์ฟมาครับ
ขับรถทั้งวันไม่ได้เงินสามร้อยวันนี้
เสิร์ฟมา กล่องยกไปแล้วครับ นี่เนี่ย
มอเตอร์ไซค์ต้นทุนเป็นเงินสามร้อย
ยังอยู่ครับปูว่าไงครับปูซันแบ็กมาอ้าวกล้องเปิด
เฮ้ยอยู่นะอยู่นะ เออไปไป ดีมากไป
โอ้ยังได้ครับลูกนี้สุดยอดเลยครับ
เฮ้ยเลย เฮ้ ยลูกข้าเลยไงลูกข้า
โอ้ลูกนี้แก้นะครับแก้ไกลนะครับแต่กลายเป็นดีนะเรียบร้อยครับ
โอ้ก็มันแข็งเลยคือมันแข็งขาด เอาแล้วเว้ยกดดันแล้วเว้ยลูกกดดันแล้วเว้ย
เรียบร้อยแล้วครับฝั่งโน้นเริ่มบ่นกันแล้วครับ
กดดันแล้วเว้ย
เสิร์ฟอีกทีหนึ่งของน้องอุ้มครับเสิร์ฟเข้าไป
อุตส่าห์ได้ยืมเมื่อกี้เหยินตัวเหยิน
เสิร์ฟมานี่ครับลูกนี้
แต้มนะแต้มนะแต้มนะหลังแล้วไม่มียอดดีไหลไปไปตั้งยาล้นโอ้ยแก่
โอ้มงดี อ่าลูกนี้ตามลูกแก้
โอ้ยแก่
โอ้ลูกนี้น่าเสียดายครับ กล้องแป๊กนะฮะ
โอ้ดูแกเดินไปเสิร์ฟเลยไหมแกกลัวไปหมดแรง
นี่เสิร์ฟยันปากซอยลาดพร้าวร้อยสามสองครับคนนี้ปกตินะ <laughs> เสิร์ฟไก่
บุดบุดเสิร์ฟบุด
อ่าเสิร์ฟมาแล้วครับป๊าโบเหยียบติดเนตดีครับ
ดีมากอย่างเงี้ยรอดรอดยาก อุ้ยยากยาก
เอาลงมาลงมาห้าคันลูก
มามา
น้อย
ไม่เรียน
เดี๋ยวท่านนี่แล้วท่านนี่
เลยทั้งนี้แล้วถ้ามันคือเอาตอนนี้ อุ้มมันคืออะไรทั้งนี้แล้ว
เรียบร้อยครับ
เขาจะงัดขึ้นไปให้ให้เน็กลง
เขาบอกมาเขาบอกมาเขาจอดเขาจอด
ไม่มาครับ
เขาจอดที่มันเล่นตะกร้อเขาจะมาจับพวกมันเล่นตะกร้อเกินยี่สิบคน ไปหมดไปหมด
เปิดมาครับสวยครับลูกนี้โอ้ได้หรือเปล่าอ้าวได้ครับอ้าวออกครับได้แต่ออกนะ สิบสามแต้มเกมนะครับ ไม่มีดิวนะ กล้องเปิดสวยครับลูกนี้
เรียบร้อย
นี่ครับโอ้บล็อกเอาครับยังอยู่ครับ
อยู่นะอยู่นะ
ลูกนี้โอ้โหบล็อกแต่ว่าฟูเร็วครับลูกนี้
สวยงาม
บล็อกอีกแล้วครับโอ้
มันหลุดมันหลุด
ถูกแขนนะครับเถียงก็ไม่ได้นะครับเพราะผมถ่ายวีโออยู่นะ ลูกนี้บล็อกดีด้วยนะ มาอีกแล้วครับ ปาดเข้ามาครับโอ้ยังอยู่ครับ เปิดว่ายังไงน้องอุ้มเอาคืนอ้าวยังอยู่เฉยครับลูกนี้หัวอีกทีหนึ่งอ้าวยังอยู่ครับลูกนี้ อ้าวตั้งดีครับฟูว่าไงครับฟูว่ายังไงโอ้ลูกนี้เจอหัวสวนครับ
ไอ้เหี้ยแก โอ้ยเก่งไม่แขนเมื่อกี้เลยโดนสองลูกเลยไม่สุดยอด
โอ้ลูกนี้
ผมงงเยอะเลย
มงเฉยเลยดีหัวไม่แตกนะ
ไงเป็นไง
<laughs> โอ้กองเชียร์ชอบเลยครับลูกนี้
โอ้ยเอาหัวบล็อกคิดดูเลย
เออเอาหัวบล็อกนะ
แม่งถ้าพลาดนิดเดียวหูฉีก
อ่า
เอากับข้าวใครซื้อข้าวแล้ว
อ้าวกลับข้าวมาครับเดี๋ยวยกเน็ตก่อนนะฮะ ครับแก้มเก้าเจ็ดแล้วนะครับฝั่งอุ้มลงฐานขึ้นนำ เปิดนะโอ้จี้
จี้อย่างนี้ไปแพ้เนี่ย
จี้เยอะเลยนะครับโอ้ลูกนี้ โอ้ยติดบอยแล้วครับแต่ออกนะฮะ
เฮ้ย
เรามาดูครับ
บอกดี
เอาละ
เลยเราก็สามคนเราเก๊ก็เลยเนี่ยก็บอกอยู่ บอกหัวละ
เสิร์ฟมาอ้าวลูกนี้กล้อง กล้องตั้งสวยอุ้มมาไงโอ้ลูกนี้ใช้หัวเรียบร้อยครับ
โดดยอด ใช่ทงล้นเกินมันดึงแบบ ไหลเกิน
เสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปแล้วครับจี้เลยฮะ
เสร็จมันมาอย่างนี้เสร็จมัน
อ้าวแต่ครับลูกนี้ ลูกนี้แตกนะ เอามาครับมาต่อครับ
ไม่เห็นห้าปีเหรอ
เสิร์ฟเองเลยครับโอ้ออกอีกแล้วครับลูกนี้เสิร์ฟออกอย่างเดียวเลยครับลูกนี้ครับ
ไม่เห็นอีกทีลูกมันเป็นสาวแล้วป่ะ
อือหือ
อ่าเอ้ย เมียมันก็แก่แล้วใช่ไหม
เสิร์ฟไปครับอ้าวลูกนี้อยู่ครับ อยู่ครับลูกนี้
มันจงมันจง
อ้าว
จงชงข่าว
ตั้งได้ครับลูกนี้ตั้งได้เอียนไว้ยังไงตั้งมาแล้วครับปูปาดลงมา เรียบร้อยครับ เป็นแต้ม
เฮ้ยสูสีเนี่ยทำไปเล่นไปราคาเนี่ย เสียวแล้วคนเล่นเนี่ย
โอ้โหเสิร์ฟไกลเหลือเกินครับเสิร์ฟอย่างนี้มืดเลยนะ <laughs> เสียเวลา เสิร์ฟมาแล้วครับ
อย่างเงี้ย
โอ้
ยาก
ยังอยู่ครับลูกนี้ตั้งสวยครับปาดเองหรือเปล่าครับปาดเองครับแม่
ตั้งเงี้ยเล่นยากมันใกล้เกิน
ปาดปูครับหลังจากพ่ายแพ้มาหนึ่งเกมแล้วนะ มาดูดีครับ
โอ้เดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกพี่
ตามมาครับ
เอ้ยเป็นไงเป็นไง
เสิร์ฟมาแล้วครับโอ้ โอ้ สวยครับ นี่ครับปาดโอ้
อย่างเงี้ยได้
เอ่อรู้สึกว่าจะวันนี้จะเสื่องๆไปนะครับน้องอุ้มนะอ่ามาดูเปิดมาดูเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมา
เสิร์ฟดีว่ะ หลังหลังหลัง
เสิร์ฟไปซ้าย เล่นเองเอาแล้วครับบล็อกได้
แต้มนะ ไปไปไม่ต้องกลัวล้นเออนั่นแหละอย่างเงี้ยเรียบร้อย
เอาแล้วลูกนี้อ้าวบล็อกอยู่อยู่ครับอยู่มาแล้วครับ
เฮ้ยอยู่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 นะ ใจเย็นเอาใหม่เอาใหม่
เอาตั้งได้ครับ
สวยดิตามน้ำเลย
มาแล้วครับลูกนี้ โอ้ เรียบร้อยครับคู่นี้สูสีครับ คู่นี้สูสีเอาลูกนี้ออกด้วยนะครับแต่โอ้ยืดขาไปรับนะฮะ
ร้อย ไม่ออกไม่ออก ลงนั่นแหละ
มาดูครับ เปิดเข้าไป
เสิร์ฟดีเว้ย อุ้มซองเลยว่ะ
เสิร์ฟดีครับ อ้าวเม็ดเดียวครับ
เสร็จเสร็จอย่างนี้เสร็จ
สิบสามแต้มเกมนะครับน้องอุ้มนะ หาทั่วประเทศนะครับ
เลย
ราคาไม่มีเลยครับคู่นี้นะ
เจ้าซอยหน่อยเจ้าซอยนะ
ฮะ นี่ฮะ
ซอยนะ
เจ้าซอยเต็มไปหมดนะครับ เอามาดูลูกนี้เกมไม่เกมครับ
เอาเมื่อเกม
ให้เด็กๆเดินผ่านครับ
ไม่มีใครกล้าเลย
ยังยังเอากี่ได้ไหม
เกมเดียว
ยังเดียว
มา
หนึ่งเมล็ด
ปิดเกมได้หรือไม่ครับ อุ้มเป็นคนเสิร์ฟนะครับเกมนี้
เกมอยู่แล้วยังไงเกมเกมไม่เหยินนั่นแหละ
ดูครับ เสิร์ฟจี้เข้าไปอ้าวติดเน็ตครับลูกนี้ไม่เกมแล้วครับ
มาอีกแล้ว
เมื่อกี้กำลังเล่นเลยนะครับว่าจะเล่น
เขียนป้ายที่ปิดซอยก่อสร้าง
มอเตอร์รถมาอีกแล้วครับลูกนี้ กล้องนี่ก่อนที่เขาจะลงเล่นเนี่ยเขาต้องกินเหล้าเสือมาก่อนนะครับนี่มาเกงเหลืองนะเอาแล้วเปิดสวนครับลูกนี้ล้นก็เจอหัวสวนครับเรียบร้อยครับนี่หัวดีครับ เย็นนี่หัวดีนะ
เอาไหมเอาไหม
โอ้โหนุ่นถอยไปนู่นเลยครับถอยไกลเหลือเกินครับเป็นลูกสูตรนะ เสิร์ฟมาอ้าวป่า เราก็ได้เปิดดีครับ โอ้ ลูกนี้
ทำไมตั้งเข้าตัวตลอดเลย
เอาละครับเรามาดูว่าจะเกมไม่เกมครับ ใกล้เกมแล้วครับสนามนี้อยู่ที่ลาดพร้าวร้อยสามสิบนะครับ ใครที่สนใจจะมา กับตะกร้อเดิมพันก็เข้ามาได้นะครับ เอายังอยู่ครับลูกนี้ไม่ยอมแพ้โอ้เรียบร้อยครับเกมง่ายๆครับลูกนี้ครับ เป็นทีม
หมดหมด
อุ้มนะฮะ อ่าอุ้มลงฐานเอาชนะนะครับ
อะไรเนี่ย
ออกหมดดี
อ่าเอาออกหมดครับเอาหมดนะครับ
ก็ออกแล้วไง
นี่ครับพ่ายแพ้ไปนะครับกับคู่นี้นะครับ
ออกไปเลย ก็ออกหมดแล้วเนี่ย
เรียบร้อยครับ บรรยากาศนะครับ นี่ครับ ไหนขอดูหน้าผู้ หน้าผู้อ๋อนี่ครับหน้าผู้ชนะ